มาเด้อจ้า กินขนมจีนกับตำบักหุ่ง อันนี้เห็นบ่ ตีนไก่ บ่เห็น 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 ครีม กับอันนี้นมถั่วเหลืองผสมนมเขียวจ้ะ ถั่วเขียว ปั่นเทื่อละเหยือกส่ำนี้เลย เอาไว้กิน มีน้ำอยู่นะคะ ไม่ติดคอแน่นอน ทักทายคุณเพื่อนๆ ทั้งหลาย ตีนไก่ ต้มไก่ แล้วก็ต้มไข่ แล้วก็ลวกผักไชยา หรืออันผักผงชูรสแม่จ้ะ หรือบางคนเขาเรียกว่าคะน้าเม็กซิกัน เม็กซิโกนะคะ คุณสมบัติมันก็เหมือนผักคะน้าจ้ะ เอามาเฮ็ดราดหน้า ลวกผัก แกงใส่หน่อไม้ แทนผงชูรสได้นะจ้ะ รสชาติมันจะหวาน ถ้าผู้ใดบ่อยากกินผงชูรสก็เอานี่ไปตากแดด แล้วก็ปั่น ไปเฮ็ดให้มันสุก แล้วก็ปั่น แล้วก็ใส่ขวดโหลไว้ถ้าแทนผงชูรสได้ กินด้วยกันค่ะ แซ่บๆ จ้ะ มาทักทายนะคะ เสนอดอกไม้นางสวยมาก มันคือดอกต้อยติ่ง เก็บข้างทางมา ไปเบิ่งต้นไม้แล้วกะเก็บข้างทางมา มันสวยดี เก็บผักมาแล้วก็ย่างนำข้างทาง โอ้ เป็นดอกหญ้าที่สวยมาก ดอกไม้ข้างทางนี่เป็นสมุนไพรจ้ะ บางคนเอาไปทาหน้าเนาะ เมล็ดของมันรักษาฝ้า เพราะว่าใบรากต้นมีประโยชน์หมด ผู้ใดอยากฮู้เสิร์ชเบิ่ง Google เด้อ เป็นดอกไม้ข้างทางแต่มีคุณค่า อุ๊ย แซ่บแซ่บ ผักกาดขาวจังหน่อยเนาะ กินข้าวเช้าค่ะ มาทักทายเพื่อนๆ นะคะ ต้องมาค่ะ เพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆ อยู่ในช่อง TikTok ใครผ่านมาก็กดใจให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ เลิฟๆ